สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ Line @StepTutor ได้เลยครับ สำหรับเมื่อวานครับ ใครที่มีโอกาสได้เข้ามาดู Step Tutor ของเราก็คงจะบวกไปตามๆกันครับ เขากลับมาแล้วครับคนคนนี้ มาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ มากันที่คู่แรกของเรากันเลยครับ เตะในเวลาเที่ยงคืนตรง ในศึกลีกวันของอังกฤษ วีแกนแอตแลนติก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ วีแกนเจ้าบ้านครับ เพิ่งปลดล็อกเรียกความมั่นใจมาได้ในเกมที่แล้ว ที่เอาชนะดอนคาสเตอร์มาได้ ทางฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ครับ สถานการณ์ตอนนี้คะแนนครับ คิดว่ายังไงก็ไม่น่าหลุดจากที่2ฮะ แต่ผลงานช่วงหลังก็ยังถือว่าดูไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ โดยเกมที่แล้วครับเป็นการแพ้ให้กับชาลตันมา ทำให้พวกเขาไม่ชนะใครมา2เกมติดต่อกันแล้ว ถึงว่าฟอร์มจะดูแย่มา2นัดครับ แต่ซันเดอร์แลนด์ก็ยังดูดีกว่าวีแกนอยู่พอสมควรฮะ คิดว่านัดนี้คงจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้ครับ เพราะฉะนั้นผมขอฟันธงที่ว่า ซันเดอร์แลนด์แซงทางโค้งครับ มาถึงคู่ที่2ของเรากันเลยครับ เตะในเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกัน ในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซี เชฟฟิลด์เวนเดย์เจ้าบ้านครับ อยู่ในโซนตกชั้นฮะ ผลงานโดยรวมไม่ดีอยู่แล้วครับ แต่ช่วงหลังถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยฮะ โดย 4 เกมหลังสุดของพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ทางฝั่งทีมเยือนสวอนซีครับ แม้ช่วงหลังฟอร์มอาจจะดูแผ่วๆไป แต่นัดล่าสุดก็กลับมาเก็บ 3 แต้มได้ น่าจะเรียกความมั่นใจได้เยอะครับ แม้ว่าเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์จะกำลังหนีตกชั้นอย่างเต็มตัว แต่สวอนซีครับ พวกเขาก็ต้องรักษาอันดับเพื่อจะเพย์ออฟเลื่อนชั้นเหมือนกัน แรงจูงใจพอๆกันครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่า สวอนซีดูดีมีสกุลครับ <laughs> คู่สุดท้ายของเราครับ เตะในเวลาตี 2 อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ระหว่างเชลซีพบกับปอร์โต เชลซีครับ เกมนี้จะเล่นในสนามกลาง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เกมแรกพวกเขาบุกไปชนะมาได้2-0 ทำให้ได้เวโกมา 2 ลูก แต่ก็จะประมาทไม่ได้ครับ ทางฝั่งทีมเยือนปอร์โต้เปิดเกมรุกแรกอยู่แล้วครับ แพ้มากแพ้น้อยยังไงก็ตกรอบเหมือนกัน ฟอร์มทางฝั่งเชลซีถือว่าพร้อมบวกกับทุกทีมครับ ช่วงหลังมีหลุดแพ้เวสต์บรอมไปแค่ทีมเดียว แต่ก็แพ้เพราะว่าพักตัวมาเจอกับปอร์โต้นี่แหละครับ และบวกกับเตียโก้ซิลวาโดนใบแดงไปด้วย แต่เกมล่าสุดก็สามารถไปชนะพาเลซมาได้อย่างขาดลอย 4-1 เกมนี้ครับ น่าจะย้ำแค้นปอร์โต้ได้ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นผมขอฟันธงที่ว่า เชลซีคืนนี้มีเฮครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย